สวัสดีครับ Hong Saiwow นะครับนะกลับมาพบชมอีกครั้งนะครับกับ Overlord ครับผม Overlord จำได้ว่าเพิ่งทำลงไปนะครับ เมื่อ ซี พี ออกนะ ก็เป็น patch ใหม่แล้วนะครับ อัพ patch ของ Overlord มาอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับ promo My Turn ที่เพิ่งออกจากงานลาดพร้าวล่าสุดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูกันนะว่า ผมใส่อะไรเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ขึ้นเป็นหัวคลิปว่าเป็น D B T ศูนย์ ห้า เลยแล้วกันนะ เพราะว่า บี ที ศูนย์ ห้า ผมไม่น่าทำละ มันไม่มีอะไรนะ มันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ประมาณนี้ มาเริ่มกันนะครับ ไล่ๆเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น อ่าอันดู บาร์ครับผมเนฮาเลมแล้วก็ Overlord ร่างแรกนั่นเองนะครับ ได้ promo ใหม่มาก็จริงแต่เราก็ยังไม่สามารถเอา Overlord เข้า soul ได้อยู่ดีนะครับทำให้ต้องเป็น ไล่ๆนี้แหละนะครับ ดีที่สุดแล้วนะ หรือใครจะใส่ไล่ๆบัฟก็ได้ครับ ผมก็เห็นคนใส่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ชอบนะ ผมชอบไล่ๆตัวเองมากกว่านะก็ใส่อันนี้แหละนะ ดีแล้ว เทคก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ รู้กันอยู่แล้วทุกเทค <coughs> พูดพูดหน่อยไหม ไม่ต้องหรอกเนาะรู้เทคอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับ เกียร์สามใบแรก main deck เรานะครับ เป็น ดี เอ็น สี่ใบ ดี เอ็น ก็ ถ้ามี Overlord ร่างแรกใน soul นะครับ อ่า ได้ไม่ลดแล้วก็บวก ห้าพัน นะครับใน turn เรา แล้วก็อีกเทคนึงนะครับ จบการต่อสู้ blast หนึ่งที่มือสองแล้วก็ลุกตัวเอง โอเค สี่ใบ เป็นหน้า van หลักของเรานะ ในชุดนี้ ต่อไปเกียร์สอง Burning Horn ครับสี่ใบ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะ ตัวนี้ตัวตีด้วยแล้วก็ตัว search ดี เอ็น ขึ้นมือได้ด้วยนะครับ เมื่อลงสนามเนาะ blast หนึ่ง อ่า เปิดเจ็ดหาการ์ดที่มีชื่อ Overlord เออที่มีคำว่า Overlord ในชื่อนะครับ หยิบหนึ่งขึ้นมือได้ ถ้าเกิดเราไม่หยิบ แล้วก็หงาย dam คืนหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างครับ เมื่อ Overlord ตี มันจะบวกห้าพัน Overlord เราตีสองรอบอยู่แล้ว ก็จะบวกหมื่นหนึ่งเป็นตัวตีสองหมื่นเพอก็เป็นสามหมื่น ชิวๆง่ายๆครับผมสำหรับ Burning Horn Dragon นั่นเอง ใส่สี่ไป โอเค ต่อไปครับ เกียร์สองอีกตัวหนึ่งนะ ที่ ผมจำไม่ได้ว่า list ที่แล้วผมใส่เท่าไหร่ แต่ list นี้ผมเพิ่มมาเป็นสี่ใบ จำไม่ได้ว่า list ที่แล้วใส่สองหรือใส่สามไม่รู้สำหรับไดโนเสาร์นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะกดดันมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ มีเทคก็คือ เมื่อมันตีฮิตอะไรก็ได้ครับ hit van hit rear ก็ได้ เราจะ sac ตัวเองครับ แล้วก็จั่วหนึ่งยิงคู่แข่งใบหนึ่ง ถ้าเกิดเราตี rear เนี่ย ตีตีข้างเขาครับ ถ้าเขาปล่อยมันฮิตปุ๊บ มันจะ sac ตัวเองยิงเขาได้อีกใบหนึ่งทำให้ rear guard เขาเนี่ยหายไปสองใบเลยนะครับ ถ้าเกิดมันฮิตเนาะทำให้เขาต้องเสียมือมาการ์ดไม่ฮิตก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้มือเขานะ คุ้มๆนะครับตัวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีเสียเลยครับ มีแต่ได้กับได้ ถ้าเขาปล่อยเขาก็เสีย rear เราได้จั่วคุ้ม ถ้าเขาไม่ปล่อยเขาเสียมือมาการ์ด เกียร์สองต่อไปครับ จะเป็น เนฮาเลมครับติดไว้สองใบเผื่อ โดนยิงเนฮาเลมไล่ลายทิ้งตอน Overlord โดดลงมาครับก็ ใช้ตัวนี้เอาไว้ปรับปั๊มพลังให้ van ได้นะ สองใบ ต่อไปครับ เกรดสองอีกใบหนึ่งครับ จะเป็น Berserk ครับผม Berserk มีเทคบอกว่าเมื่อมันตีครับผม ถ้าเกิดว่า van เป็น Overlord บวก ห้าพัน แล้วก็สามารถกดเทคได้ก็คือ counter blast หนึ่งยิง สองต่ำกว่าของคู่แข่งได้ใบหนึ่ง ก็จะเป็นตัวตัดบอร์ดเนาะ ที่ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะ เพราะว่ามันไม่ต้องรอฮิตเหมือนเจ้าไดโนเสาร์เนาะมันกดเลือกกดได้เลยบางทีแบบ เขามีตัวเก่งๆ มากๆเนี่ยที่เราต้องการที่จะยิงทิ้งเราสามารถใช้ Berserk ได้ แล้วก็เป็นตัวตีได้เนาะเพราะว่ามันตีหมื่นห้านั่นเอง ในฮาเลมก็เป็นตัวตีได้นะ เพราะว่ามันก็ตีออกหมื่นห้าเหมือนกัน ถ้าเรากดเทคส่วนใหญ่ในฮาเลมเราก็กดอยู่แล้วนะ เพื่อปั๊มพลังให้ ดี เอ็น เราตีแรงๆนั่นเองนะครับ มา ถึงพระเอกของเรานะครับ ตัวใหม่ก็คือเกรดหนึ่ง My Turn ที่เพิ่งออกไปนะ เมื่อล่าสุดมีเทคนะครับ บอกว่า อ่า ถ้ามันโดนทิ้งจากความสามารถของการ์ด Overlord นะ มันสามารถนับตัวมันทิ้งเป็น สอง ใบได้ แล้วก็มีที่อีกเทคหนึ่งถ้ามันโดนทิ้งเนี่ย มันสามารถโดดตัวเองลง rear guard แถวหลังได้ แล้วก็บวก ห้าพัน ก็คือ ทิ้ง หนึ่ง ได้ถึง สอง แล้ว เพราะว่าโดดลงมา boost ได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะ boost van boost ข้างได้หมดเลย แล้ว boost สิบสาม ด้วยนะครับ boost van ก็ van ตี สิบแปด โดดนี่ลงมา boost เป็น สามสิบเอ็ด ไม่รวมเช็ค แค่นั้นเลยครับ เก่ง แค่มันทิ้ง หนึ่ง ได้ถึง สอง มันก็เก่งมากๆแล้วครับ เพราะว่ามันทำให้ Overlord มือมีมากขึ้นนะ หลังจากที่เราต้องเอาไปทิ้งในเทคของ ดี เอ็น นะ ถ้าเกิดมีตัวนี้มาทำให้เราทิ้งตัวนี้แทนได้เลยครับผม ใช่ เลี้ยงให้มันดีๆนิดนึงโอเค ประมาณนี้ได้ ครับผม ต่อไปครับก็เป็น หน้าเดิมๆแล้วสำหรับมังกรนินจาครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีหลุม สี่ ใบครับ ก็พลังบวก สองพัน แล้วก็โล่บวก ห้าพัน ถ้ามี แปด ใบโล่บวกอีก ห้าพัน จะเป็นโล่ หมื่นห้าพัน นั่นเอง ใส่มา สาม ใบ ผมเอาที่ไปใส่ตัวหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวบอกให้นะ ถ้าเกิดคนไม่อยากใส่ตัวนั้นก็สามารถใส่นินจาเต็มได้ ต่อไปครับเป็นโกโจ โกโจสองใบครับ เมื่อ boost van hit นะ เอ้ย เมื่อ boost เออใช่นั่นแหละ เมื่อ boost van hit ครับ sac ตัวเองหงาย dam แค่นั้นนะ เป็นตัวคืนคอร์ส ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ เผื่อคนบางคนมีตัวที่แบบอยากใส่อยู่นะ ก็เอาออกได้ครับ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ตัวนี้ครับที่ผมเอานินจาออกใบหนึ่งไปใส่ครับ เป็นคนนี้เนาะ เป็นคน ride ฟรีเมื่อลงสนามมันจะบวก ห้าพัน แล้วก็ ride phase ครับ เอาตัวมันเข้า soul ได้ แล้วก็ อ่า จะสามารถ เขาเรียกอะไร ride โดยไม่ต้องทิ้งมือได้ครับ ใส่หนึ่งใบ อ่า ตัวนี้ใส่มาใบเดียวเพราะว่าได้ใช้ก็ได้ใช้ครับ ถ้าไม่มีโอกาสได้ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ เอามาทิ้ง เอามาอะไรก็ได้เนาะ เพราะว่าเราสามารถ search ได้จาก text bar ครับ text bar เนี่ยสามารถ search อะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวว่ากันอีกที ต่อไปครับเป็น พี จี patch นี้ที่ออกมาล่าสุด ที ดี ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม ออกแล้วนะครับ ทำให้เรามีออเดอร์แล้วนั่นเองครับ ผมก็ใส่ พี จี สาม ใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ เอาที่ไปใส่เป็น Elementaria Sanctitude ครับผมหนึ่งใบ Elementaria Sanctitude เนี่ยใส่ได้ก็ต่อเมื่อ deck van เราเป็นอ่าหน้า van หลักเราเป็นเกรดสามเนาะ เพราะว่ามันบอกว่า เกรดสามหรือต่ำกว่านะครับ ถึงจะสามารถกด text Elementaria ได้นะ แล้วก็ถ้ามันการ์ดฝั่งตรงข้ามมีความสามารถ triple drive นะ ไม่ต้องจ่ายคอร์สในการ อ่าเล่นออเดอร์ใบนี้ครับ ก็คือ มีความสามารถ triple drive ก็คือมันจะมีไอ้ตรงมุมๆอะครับที่เป็น twin drive triple drive อยู่ต้องมีความสามารถนี้เท่านั้นนะถึงจะกดเทคได้นะครับเอ้ยถึงจะปาปาฟรีได้นะบวกหนึ่ง drive ไม่นับเป็น triple drive นะครับ แล้วก็มีเทคพิทักษ์ครับใส่ได้สี่ใบก็คือกินที่ พี จี ไปหนึ่งใบ ก็คือทิ้งมือหนึ่งนะเทคเหมือน พี จี เลยทิ้งมือหนึ่งก็กันไม่ฮิตได้ แต่ว่ามันสามารถกันพวกขอกันสองใบหรือว่ากันพวกห้ามเกรดนู้นเกรดนี้การได้เพราะมันเป็นการไล่ออเดอร์นั่นเองนะครับ คือเราใส่มาเนี่ยเพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างมีประสิทธิภาพครับถ้าไม่โดนกัก dam เพราะว่าบาร์มัน search ได้บาร์มันบอกว่า search unit เนาะเราก็สามารถ search เอ้ยไม่ใช่ search unit search การ์ดเกรดหนึ่งครับก็คือสามารถ search เอเลเมนทเลียเซนิจุดได้ search พี จี ได้ search คนนี้ได้ search ตัวใหม่ได้ search มังกรนินจาได้ครับผมประมาณนี้เลย search เกรดหนึ่งเรามีประสิทธิภาพทุกตัวครับสามารถ search ได้ทุกตัวแล้วแต่เลยว่าคุณจะขาดอะไร เอเลเมนทเลียหนึ่งใบครับใส่ไปเลย เป็นของใหม่เนาะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่ fix นะ มันราคาค่อนข้างสูงเข้าใจอยู่ ต่อไปครับเป็น Over Trigger ครับหนึ่งใบ Over แดงเหมือนเดิมครับ trigger ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจากคลิปที่แล้วเนาะก็ ใส่ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนเป็นพิเศษเนาะเป็นคีเทคครับ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอกาสใช้ค่อนข้างน้อย ต่อไปครับเป็น คีธรรมดานะ เป็นคีแปดครับ deck นี้เหมือนเดิม deck มันเป็น deck ตีบุกค่อนข้างแรงครับ ยังไงก็ต้องใส่คีเยอะๆไปมีประโยชน์อยู่แล้ว front นะผมสี่ใบ เอ้ยสามใบ เพราะว่า ใส่ดอแล้ว deck มันหมดครับ ถ้าเกิดเจอเกมเยอะ อุ้ยมันสะท้อนทำไม่เป็นไร ต่อไปครับเป็น heal trigger สี่ใบ heal เนี่ยตามสบายเลยครับ ใครอยากใส่เป็น heal tech หรือว่า heal vanilla เหมือนผมก็ได้นะแต่ผมใส่ heal vanilla เพราะว่าผมไม่ชอบ heal tech นะ มันต้องลุ้นนะว่าเราจะเจอ deck อะไรทำให้ เวลาเราปากาดไปถ้าเกิดเราเจอ deck ไม่ตรงกับ heal ที่ใส่มามันจะปาแค่หมื่นเดียวครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกที่จะใส่ heal หมื่นห้ามานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Overlord เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้เห็น list ชัดๆเดี๋ยว อ่ะ นี่ครับผม list ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Overlord ของเรานะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ตัวที่ปรับเปลี่ยนได้ผมก็แนะนำไปแล้วเนาะก็สามารถเปลี่ยนเป็นคนนี้ได้นะครับ เอาไปใส่นินจาเต็มได้ครับ แล้วก็ Berserk กับเนฮาเลมครับ ใครชอบเนฮาเลมใส่เนฮาเลมอีกใบหนึ่งได้ครับ แล้วก็ Berserk ออก หรือใครชอบ Berserk เอาเนฮาเลมออกสองใบแล้วใส่ Berserk ได้ครับ ส่วนตัวนี้แนะนำให้ใส่ครับเพราะว่ามันค่อนข้างกดดันนะตัวไดโนเสาร์สีเขียวนะครับ แล้วก็เอเลเมนทาเลียใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ มันค่อนข้างราคาสูงนะผมเข้าใจอยู่ ก็ ประมาณนี้ครับ list มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวทิ้งเฉยๆนะครับเอาออกไป เพราะว่าเราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ใน deck นี้เพราะเรามีเจ้าไมเทิร์นใหม่มานะครับทำให้ อ่าประสิทธิภาพเวลาเราทิ้งเนี่ยมันค่อนข้างเก่งกว่าตัวที่ทิ้งเข้า soul นะครับ soul ไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมเจอคุกก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ก็มันตีแรงอยู่แล้ว ก็ deck มันไม่ค่อยสนใจครับว่าเราเจอ deck อะไร deck มัน บุกของมันเองนะครับ ด้วยตัวมันเองไม่ต้องสนใจคนอื่นนะแล้วก็ได้โหดๆก็ชนะแล้วครับไม่ต้องคิดมาก ส่วน front ครับเปลี่ยนใส่ดอได้ เพราะว่าแล้วแต่คนชอบอันนี้ผมเลือกที่จะใส่ front มาเพราะว่ามันชิวสองมือแล้วก็กลัว deck เอานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Overlord ของ Post บี ที ศูนย์ ห้า <coughs> นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Hong Saiwow จุ๊บจุ๊บเย้